อ้าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ผม Baw Channel นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม HacroDeck นะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาอธิบาย แล้วก็มาบอกว่าการ์ดควรจะจัดประมาณไหนนะครับแล้วก็ควรจะทำยังไงนะทุกคน มาดูกันเลยนะครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนไม่ได้แนะนำให้ลงทุนนะครับการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะครับควร รับความเสี่ยงให้ได้นะครับสำหรับใครที่จะลงทุนเนาะทุกคนแต่เกม HacroDeck สามารถเล่นให้เป็นในรูปแบบของสายฟรีได้นะครับทุกคน ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคน เรามาดูกันเลยนะครับผม เจ้าตัวเกม HacroDeck นะครับตัวนี้นะเขาจะมีการ์ดมีทั้งหมด <coughs> หลายระดับนะครับจะมีเป็นในตัวของ Common Uncommon Epic Legend แล้วก็ Special นะครับทุกคน ทีนี้นะครับทุกคนต้องรู้ก่อนนะครับว่า ไอ้เจ้าการ์ด1ใบนะครับ มันมีอะไรบ้างนะครับสำหรับเจ้าการ์ด1ใบนะครับค่าที่ทุกคนควรจะต้องรู้นะครับ สมมติว่าเรามีการ์ด1ใบนะครับซ้ายบนสุดนะครับคือแต้ม mana นะครับในการเล่นแต่ละ turn นะครับ เราจะต้องดูซ้ายบนสุดของการ์ดแต่ละใบนะครับว่าแต้ม mana เนี่ยเรามีพอดีไหมอย่างเช่น turn ที่1ก็จะได้แต้ม mana มาแค่1แล้วก็มันก็จะเพิ่มขึ้นทีละ1ทีละ1ไปเรื่อยๆจนกว่า เราจะแพ้นะครับทุกคนตัวแต้ม mana ซ้ายบนนะ การ์ดสมมติว่าแต้ม mana ตอนนี้เราเล่นไปเนี่ยแต้ม mana เปิดมาที่ เป็นตาแรกที่เราเล่นเราจะมีแค่1เราก็ลงการ์ดได้แค่1ใบและลงการ์ดได้เฉพาะใบที่มีแต้ม mana เป็นเลข1นะครับทุกคนสมมุติว่าเราเล่นไปสักพักหนึ่งแต้ม mana ตรงนี้ ในตัวแมตช์ที่เราเล่นมีแต้ม mana อยู่5เราลงการ์ดเลข1ไปมันก็จะลดเหลือ4ลงเลข3ไปมันก็จะเป็น4พอดีเป๊ะ มันก็จะทำให้ มัน จบ turn แล้วก็เอาการ์ดที่เราลงไปมาต่อสู้กันนะครับ โดยมันจะมี1การ์ดที่สามารถเพิ่มแต้ม mana ได้บวก1นะครับก็คือเจ้าการ์ดนี้นะฮะทุกคน ตัวนี้จะใช้แต้ม mana ในการลง0แต่จะบวกแต้ม mana เพิ่มให้เรา1นะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้ ในเรื่องของแต้ม mana นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนต่อไปคือส่วนของพลังโจมตีจะอยู่ซ้ายล่างที่เป็นสีแดงนะครับทุกคนไอตัวพลังโจมตีซ้ายล่างที่เป็นสีแดงนะครับตรงนี้นะครับมันก็จะมีมากน้อยขึ้นอยู่กับการ์ดและก็อยู่กับ rarity การ์ดนั้นๆนะครับแต่ละใบก็จะไม่เหมือนกันนะทุกคนในส่วนขวามือเนี่ยจะเป็นโล่ป้องกันนะครับโล่ป้องกันนี้เวลาเราลงการ์ดไปปุ๊บพอจบ turn เขาจะเอาโล่ป้องกันที่ในการ์ดมีมารวมอยู่ที่ตัวเรานะครับ หรือทำให้เรามีพลังป้องกันนั่นเอง ถ้าโล่ป้องกันมีเลข 1 พอจบ turn เราจะได้พลังป้องกันมา 1 ถ้าโล่ป้องกันมีเลข 2 เลข 3 เวลาจบ turn เราจะได้พลังป้องกันมา 2 หรือ 3 นะครับ ประมาณนี้นะครับ เจ้าตัวการ์ด ทีนี้มันจะมีการ์ดบางใบที่สามารถโจมตีทะลุป้องกันได้นะครับ ทุกคน ยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยวให้ดู มันจะมีการ์ดที่ชื่อว่า True Damage นะทุกคน แต่ผมหาก่อนสักครู่ ไหนว่าเจ้าตัวชื่อว่า True Damage อ๋อ รู้สึกว่าเลยนี่ครับ อย่างการ์ดแบบนี้มันจะโจมตีทะลุโล่ป้องกันนะครับ True Damage ตรงนี้ แล้วก็ข้างบนคือ Critical Strike Chance นะครับ แล้วก็ข้างล่างคือ Life Steal Life Steal ตรงนี้นะครับ มันจะบวก 1 HP เวลาเราโจมตีใส่คน เราสามารถมาอ่านค่าได้จากตรงที่ผมเอาเมาส์วงๆไว้นะครับ ตรงนี้ว่าแต่การ์ดแต่ละใบเนี่ยมาใช้ทำงานอะไร เราต้องดูให้ดีๆนะครับ อย่างสมมุติว่ายกตัวอย่างการ์ดนี้ Snowball Fight มันบอกว่า ถ้า turn ถัดไปเนี่ยฝ่ายตรงข้ามโจมตีเราเนี่ยมันจะ skip turn หรือเราจะไม่โดน damage อะไรจากฝ่ายตรงข้ามเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งการ์ดที่ควรจะมีใน deck ของเรา และ deck ของเรานะครับที่ผมจะแนะนำนะทุกคนเราควรจะมีการ์ดเลข1นะครับ ไว้ด้วย อย่าเอาการ์ดเลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 5 ไว้เยอะ พยายามให้มีการ์ดค้ากันการ์ด mana 1 mana 2 mana 3 mana 4 mana 5แล้วก็การ์ด support การ์ด support คือการ์ดพวกนี้ครับเห็นไหม การ์ด support คือการ์ดพวกนี้อย่างตัวนี้ก็คือบวก 1 เลือดของเรานะ ไอ้ส่วนค่าตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะดูกันได้นะครับ สามารถมาอ่านกันได้ ใครไม่เข้าใจก็สามารถเอาไปแปลใน Google ได้นะครับ ตรงเนี้ยผมก็ หลักๆที่ผมก็พอจะรู้อยู่ก็มีพวก Life Steal อะไรพวกนี้นะครับ เพราะผมก็ยังมีการ์ดไม่ครบนะทุกคน อย่างการ์ดตัวเนี้ย มันจะบอกว่า5 damage to next opposition เนี่ยเดียว3 damage คือมันจะตีเราอ่ะ3 damage แล้วมันจะตีฝ่ายตรงข้ามคือ5 damage นะครับ จากอย่างการ์ดตัวนี้เนาะ แล้วมันจะเข้าเลือดทันทีนะครับ ประมาณนี้ มันมีการ์ดหลายใบนะครับ ที่สำคัญการที่จะ stack การ์ดแต่ละใบอ่ะก็อย่างที่ผมบอกว่าเน้นให้มี 1 2 3 4 5 คือให้มีแบบการ์ดทุกเลขนะทุกคนถ้าเลขใดเลขหนึ่งแล้วก็ต้องแยกด้วยระหว่างการ์ดโจมตีและการ์ด support การ์ดโจมตีคือการ์ดที่เราสามารถเอาไปวางตรงกลาง แล้วมันก็จะอยู่ตรงกลาง แล้วก็จะรอจบ turn มันถึงจะโจมตี ส่วนการ์ด support คือพวกการ์ดเวทแบบการ์ดนี้ครับ ตอนนี้ก็คือ support แล้วก็มันจะมีการ์ดที่เอามา support โจมตีคือการ์ดแบบนี้นะครับ ก็คืออย่างเช่นดาบแบบนี้ Attacking card gain 20 critical chance แบบนี้ครับ นี่คือการ์ด support ที่เราจะต้องมาใส่ทับกับการ์ดโจมตีนะครับ ก็จะประมาณนี้ คือที่ผมแนะนำนะให้หาตัว damage ที่เยอะๆ แล้วก็หาแต้ม mana ต่ำๆแล้วก็หาโล่เยอะๆแล้วก็อย่างตรงกลางเนี่ยถ้าเป็นพวก lifesteal อะไรจะดีมากเลยมันกันเราตายได้นะทุกคนอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมก็จะไปเล่นให้ทุกคนดูสักหนึ่งรอบนะครับผมก็สามารถดูตามผมได้นะ อ๋อก่อนอื่นนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับ เราสามารถที่จะ เติมในส่วนของ ซื้อเจ้าตัวไม้ได้นะครับตรงบูธนะครับตรงนี้นะครับผมมันจะมี 4.99 ทอน 9.99 ทอน 19.99 ทอนเราจะได้อะไรครับตรงนี้อย่างตรงนี้เราจะได้ 8 ทอนต่อ week ตรงนี้เราจะได้ 7 ทอนต่อ week ตรงนี้เราจะได้ 6 ทอนต่อ week ก็คือเท่ากับว่าตรงนี้เราจะได้กำไรอยู่ที่ 2 ทอนนะครับตรงนี้จะได้กำไรอยู่ที่ 3 ทอนตรงนี้เราจะได้กำไรอยู่ที่ประมาณ 12 ทอนนะทุกคนอ่ะ ไอตรงหน้าบูธนะครับผมตรงนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของพรีเมียมด้วยนะครับพรีเมียมเนี่ยเราจะ ใช้ทั้งหมด 2 ทอนในการซื้อ ตรงนี้นะครับเขาจะได้เหรียญ200 เหรียญต่อวันนะครับ แล้วไม่ใช่ต่อวันนี่เราจะได้1การ์ดต่อวันเราจะได้เหรียญ200 เหรียญและที่ขุด แล้วก็กุญแจเนี่ย15 ดอกแล้วก็1การ์ดเนี่ยต่อวันไอ้ข้างหน้า3อันเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าได้ทุกวันไหมนะแต่ที่รู้ๆก็คือเจ้าตัวการ์ดอนูบิสเนี่ยเราจะได้ทุกวันวันละ1นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอนูบิสพาร์ทตรงนี้ใช้20 ทอนจะได้เหรียญทั้งหมด 3,000 เหรียญที่ขุด300กุญแจ225และ1ฟรีต่อ day นะครับ1ตัวนี้นะเดี๋ยวผมลองกดเข้าให้ดู ผม จัดให้ทุกคนดูเลยแล้วกันนะ Connect ก่อน ไอ้ตรงเนี้ยผมแนะนำนะครับใครที่เล่น ถ้ามีงบสักนิดนึงอ่ะแนะนำให้ซื้อนะเพราะมันคุ้มมากครับเพราะว่าเราจะได้ทุกวันนะทุกคนไอ้ตัวการ์ดที่มาเปิดอ่ะ ขอเข้าไปดูก่อน อ๋อมันต้อง deposit เข้ามาก่อนใช่ไหม ใช่ตรงนี้ นี่นะครับตรงพรีเมียมเห็นไหมทุกคนเนี่ยมันจะมี special premium booster นี่เราจะได้แบบนี้ มันต้องกด ผมไอ้นี้ให้ทุกคนดูเลย โอเคนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะ ผมจะจัดเจ้าตัวพรีเมียมให้ทุกคนดูก่อนนะครับโอเค มานะครับไปที่ Boost แล้วก็ตรงนี้นะ โอเค เรียบร้อยนะครับผมผมก็ ไอ้นี้เจ้าตัวพรีเมียมให้ทุกคนดูแล้ว แล้วทีนี้เนี่ยตัวแพ็คการ์ดเนี่ยครับ นี่มันจะมีให้เราเคลมเห็นไหมทุกคน พอได้เคลมปุ๊บเราก็ไปเปิดนะครับ Legendary มาสักใบเหอะเฮ้ยไอ้นี่คือ เฮ้ยมาว่ะทุกคน ไอ้การ์ดใบนี้เหมือนกับเจาะเกาะนะทุกคนคือเป็นการเจาะเกาะฝ่ายตรงข้ามนะครับประมาณนั้นคือตีเข้าเลือดเลยอะไรประมาณนี้เนาะ โอเค อ๋ออีกอย่างนะครับสำหรับใครที่เข้ามาอย่าลืมไปทำเจ้าตัว quest task ทุกวันด้วยนะครับเนี่ยเราจะได้ของเยอะมากเนี่ยตอนนี้ผมมี15กุญแจแล้วทุกคนไปผมไปจะหมุนวงล้อให้ทุกคนดู เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนะครับเดี๋ยว ไปหมุนวงล้อกันก่อนโอเควงล้อตรงนี้อย่าลืมมาหมุนกันนะครับถ้าใครที่ทำ quest รายวันแล้วเนาะ เอ้ยเอ้ยมาว่ะทุกคนหนึ่งใบหนึ่งใบแบบทุกคน อ้อหอกุญแจอีก <laughs> อะไรวะเนี่ย เอ้ยได้ 0.2 ก็ไม่ได้ป่ะ ในส่วนของหน้า withdraw นะทุกคนเห็นไหมครับเขาจะใช้ minimum 1.5 ทอนนะครับในการ withdraw ออกมาเนาะเราต้องเข้าไอตัวฮาโค wallet นี่คือเป็น wallet ของเกมนะครับเราสามารถกดเข้าไปได้ตรงที่กระเป๋านะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะอันนี้เดี๋ยวผมจะหมุนวงล้อให้ดูกันคร่าวๆนะทุกคน มาอีกว่ะอีกหนึ่งว่ะเอาไปเดี๋ยวไปเปิดการ์ดให้ดูต่อ ไปหน้าเปิดแพ็คโอเค เป็นไปทุกคน เอ้ย legend special ไม่มาว่ะทุกคน legend special ไม่มาสักอันเหรอทุกคน <laughs> โอเคนะครับเราจะเข้าไปเริ่มโหมดซ้ายจะเป็นโหมดฟรีนะครับเล่นสำหรับหาเหรียญเกมนะครับโหมดขวาจะเป็นโหมด เสียเหรียญเกมทีละ5เหรียญแล้วเราก็จะมีโอกาสได้รับนี่นะครับที่ขุดแล้วก็ได้รับในส่วนของทอนนะครับตรงนี้ อ๋ออีกอย่างผมลืมบอกไปว่า สมมติว่าใครที่เข้ามาเล่นนะครับอย่าลืมไปกดตรงไม้นะครับนี่เราสามารถที่จะมาเคลมเหรียญได้จากตรงนี้นะครับเห็นไหมทุกคนเนี่ย เห็นไหม เราสามารถเพิ่มกำลังขุดได้นะครับจากการอัปเกรดเลเวลเห็นไหมทุกคนเนี่ยเรามีเหรียญนี้บวกเหรียญทอนมันก็จะอัปเกรดกำลังขุดไปนะครับ มันก็จะอัพขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทุกคนเวล1เป็นเวล2มันจะมี mine level มี pool level ตรงนี้นะครับผมตรงนี้คือการอัปเกรดกำลังขุดนะ ก็จะประมาณนี้ส่วน booster ก็คือเป็นการอัด boost นะครับแบบนี้ให้เราได้รับ reward ที่มากขึ้นในต่ออาทิตย์นะครับสำหรับเจ้าตัวเกม HacroDeck นะครับอ่ะโอเคไปดูกันตรงส่วนของ Battle เลยนะครับอ่ะ Battle ครับ fight อันนี้คือผมก็จะ Invite Friend เนี่ย10บวกผมจะได้ที่1ถ้าผมได้ที่1ผมจะได้ 0.004 ทอนนะครับแล้วก็1กำลังขุดนะครับ ผมจะมาเล่นให้ดูนะครับทุกคน ตอนนี้ turn ที่1นะครับ turn ที่1เนี่ยเราจะได้ mana มาแค่1เห็นไหมครับทุกคนนี่เราจะได้แค่1นะ ทีเนี้ยการ์ดผมที่มันสุ่มออกมาไม่มี mana เลยนะครับผมก็ต้องยอมจบ turn นะครับอันนี้คือเท่ากับว่าผมก็ไม่ได้ตีเขานะทุกคนก็ต้องยอมนะเพราะเราไม่มีแต้ม mana นะครับการ์ดใบ mana 1เราไม่ออกนะครับถือว่าเราเสียเปรียบไปแล้ว1 turn นะครับ โอเคนี้เราจบไป1 turn นะครับเราโดนไป1ครั้งก็คือโดนไป3 damage นะครับตอนนี้ turn ที่2นะครับเราจะมี mana ทั้งหมด2แต้มนะครับทุกคนสิ่งที่เรามีก็คือเกาะ แล้วก็เจ้ามือเพราะฉะนั้นเนี่ย ในความคิดของผมผมคิดว่าเราจะต้องใส่เกาะก่อนนะครับป้องกันตายไว้ก่อน โอเค นี่คือการ์ดเกาะนะครับที่สุ่มมาได้จาก15ใบที่เราคัดมาเมื่อกี้นะ ตอนนี้ก็เราก็มาลุ้นกันนะครับว่าคนนี้เขาจะใช้ การ์ดอะไรใส่เรานะทุกคน จะรอดหรือเปล่า โอเคครับรอบนี้ก็จะเป็น turn ที่3นะครับมี mana ทั้งหมด3แต้มนะทุกคนการ์ดที่เรามีก็จะมีการ์ด mana 2 mana 2นะครับ ตอนนี้เราสามารถที่จะลงการ์ด damage ได้นะเพราะว่ามันจะเพิ่มเกราะให้เราด้วยนะครับตรงนี้ก็โจมตี3นะครับทุกคนไปตีใส่เขา ปุ๊บเห็นไหมเกราะเขาจะหายแล้วก็เลือดเขาก็จะลดไป1นะครับเพราะเกราะเขามี2แต้มนะแต่โจมตีเรามี3ส่วนเกราะเราเพิ่มมา2ก็เป็น5แต้มนะครับ คือการ์ดที่ผมเอามาจะเป็นการ์ดที่ turn สูงนิดนึงนะถ้าเราสามารถเอาตัวรอดไปอยู่ใน turn ที่สักประมาณ turn 5 turn 6เราก็มีโอกาสสูงอยู่นะทุกคนที่จะชนะเนาะ ทีนี้รอบถัดมาก็จะเป็น ในส่วนของ turn mana ที่4นะครับ mana 4เนี่ยตอนนี้นะครับผมก็มีเสือนะครับเลือดเรามี7ผมขอใช้เสือก่อนนะครับเพราะว่าป้องกันเขาเยอะนะครับเสือเห็นไหม โจมตี4ป้องกัน3ดูดเลือด4เลือดเราก็จะเต็มนะครับเราก็จะได้ป้องกัน3นะครับแล้วมันจะดูดเลือดมา4เลือดเราก็จะเต็ม10พอดี เห็นไหมเราแบบคือเราก็เล่นสบายแล้วทุกคนตอนนี้นะ การเซตการ์ดเนี่ยเราจะต้องพยายามเซตการ์ดที่ดูดเลือดไว้ด้วยนะยิ่งดูดเลือดเยอะๆยิ่งดีนะครับเพราะว่าการ์ดดูดเลือดเนี่ย มันจะได้ทั้งป้องกันและได้ดูดเลือดแล้วก็ได้โจมตีด้วยนะครับยิ่งมีการ์ดที่เกรดสูงๆเราก็จะเพิ่มดูดเลือดและป้องกันเยอะขึ้นนะครับทุกคน ตอนนี้เขาก็ตีใช้การ์ดเต่ามาใส่เรานะครับมันจะดูดเลือดไป2นะครับ life steal นะครับทีนี้ถัดมาเราก็จะมีในส่วนของ mana 5นะครับทุกคน mana 5ถ้าเราอยากให้เขาตายไวๆนะครับผมก็จะมีการ์ดอุกกาบาตเห็นไหมมันจะสุ่ม2คนที่จะโดน damage 3นะครับผมจะโยนอุกกาบาตไปนะครับ มันจะโดนตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมเกราะเขาเหลือ0นี่ ทีนี้ เวลาคนถัดไปเขาตีกันเนี่ยมันก็จะไม่มีเกราะเห็นไหมทุกคนมันจะลดเลือดฝ่ายตรงข้ามได้เยอะเว้ยแต่เราเนี่ยเลือดยังเต็มเกราะยังมีเยอะเราก็เลยแบบไม่ค่อยลำบาก นี่เห็นไหมแป๊บเดียวก็ตายเนี่ยเดี๋ยวเรา ตอนนี้เรากลัวแค่คนเดียวนะคือคนนี้นะหรือว่าคนไอตัวนี้มันอาจจะพลิกก็ได้นะเพราะตอนนี้ mana การ์ดมันก็สูงแล้วนะครับทุกคน mana ก็มาประมาณ6มาประมาณ7แล้วนะทุกคนก็มีโอกาสที่เขาจะพลิกได้ถ้าเขามีพวกการ์ดดูดเลือดเยอะๆการ์ดป้องกันเยอะๆนะครับเขามีโอกาสที่จะพลิกตีเราได้นี่เขาเปิดเสือมานะครับเป็นการ์ดดูดเลือด4ครับ ของเรามีอะไรบ้างของเราก็จะมีบล็อกโจมตีนะครับคือใบนี้นะฮะ เราใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยทุกคนเนี่ย ไอคนข้างหลังเราเนี่ยถ้าเขาตีเราปุ๊บใช่ไหมมันจะ skip turn เขาและ damage จะเป็นศูนย์นะครับ damage เขาจะทำใส่เราไม่ได้นะครับ เราต้องพยายามเลือกการ์ดที่มันผสมผสานนะครับทุกคน เราจะได้แบบอยู่รอดปลอดภัยนะ <laughs> รอบนี้ก็ตึงอยู่นะครับทุกคนเห็นไหมมัน skip แล้วเขาทำอะไรเราไม่ได้นี่การ์ด skip เราก็มาอีกรอบแล้วนะครับทุกคนเราก็ skip เขาต่อสิครับรออะไร แล้วเขาก็จะตายไปเองครับ <laughs> ทุกคนเห็นเมื่อกี้ไหมการ์ดของคนผู้หญิงคนนี้นะครับเขาเปิดมาเป็น True Damage นะครับมันจะโจมตีเจ้าตัวเลือดเขาโดยตรงนะครับทุกคนโดยที่เกาะมันจะไม่สนใจเกาะนะครับมันคือการ์ดเจาะเกาะนั่นเอง คนนี้ก็ ไม่โดน skip แล้วนี่หว่าทุกคนเฮ้ยทำไมไม่โดน skip วะ skip หมดนะทุกคน เอ้ยขัดโล่ว่ะโอ้โหกลับมา comeback อีกแล้วนะครับ เรามีอะไรที่น่าสนใจบ้างทุกคน เรามี mana เพิ่มหนึ่งนะทุกคนเราใช้ได้ทุกใบเลยนะเนี่ย เรามีเจ้าตัวนี้นะทุกคน ลำบากนะทุกคนรอบนี้ผมบอกได้เลยว่าลำบากนะครับ ผมต้องยอมทิ้งท้ายแล้วทุกคนไม่งั้นมัน เรามีโอกาสแพ้นะเนี่ยรอบเนี้ย อันนี้ก็โดนเราไปเกือบหายนะครับดูดิ เอ้าตายแล้วฆ่าตัวตายเหรอ เฮ้ย <laughs> ไปแล้วหนึ่งนะทุกคน พี่แกฆ่าตัวตายเลยอะดูดิ โอ้โหเราซวยนะครับตานี้เราโดน skip ไปหนึ่ง turn เรามีโอกาสแพ้สูงมากถ้าคนเนี่ยมันมีการ์ดที่ เพิ่ม damage เกิน7ก็เกิน8นะครับทุกคนถ้าเขามี damage เกิน8เนี่ยเรามีโอกาสตายสูงนะครับรอบนี้นะหนีมาแล้วเห็นไหม damage 4โอ้โหเราไม่รอดแล้วอ่ะทุกคน เพราะว่าเราโดน skip ไงนี่แล้วเรามีเลือดแค่หนึ่งนี่คือเราแตกนะทุกคน จบเจ้าไม่เล้าหรือนะครับตานี้ <laughs> นี่เขาเจาะเกาะครับเขาอัดเจาะเกาะใส่ฝั่งตรงข้ามแล้วนะ เราไม่รอดเหรอทุกคน นี่ไงตายแล้วโดนเต่าตบทีเดียวเต่าจิกก็ตายแล้วทุกคน เรียบร้อยเนี่ยตอนเนี้ยเราแพ้นะครับแต่เราก็ได้ที่3แล้วได้มา 0.0008 ทอนนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวเกม HacroDeck นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับถ้าคลิปมีประโยชน์นะครับยังไงวันนี้ก็ผม Baw Channel ขอลาทุกคนกันไปก่อนนะครับขอให้เล่นเกมให้สนุกนะครับสวัสดีครับ